สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแดงจะพามาทำ ข้าวห่อใบตองนะคะ นี่เห็นไหมคะ มีลักษณะเหมือนกับข้าวห่อใบบัวนะคะ แต่ว่าวัสดุพื้นบ้าน ที่สะดวกและง่ายคือใบตองนะคะครูแดงจะมีวิธีการห่อ รสชาติหอม นะจะมีใบเตยด้านล่างด้วยนะคะ หอมใบเตยแล้วก็หอมพวก ส่วนประกอบนี่นะคะ เหนียวเหนียวหนึกหนึก รสกลมกล่อมมันๆนะคะ รู้จักครูแดงก่อนเป็นครูค่ะกรรม ออกมาแบ่งปันสูตรค่ะ สูตรนี้ครูแดงพิมพ์ไว้ให้เลยคำว่ากดตรงนี้เป็นตัววีหงายนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะใส่ข้าว มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ อันนี้สัดส่วนก็ แล้วแต่นะคะครูแดงก็จะเป็นข้าว สีดำปนกับข้าวเจ้าธรรมดานะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวไปสักกำมือหนึ่งสองกำมือแล้วแต่นะคะ เพื่อให้ตัวข้าวเนี่ยเขามีความหนึกๆแล้วก็กลมๆนะคะ นี้เรามาดูกันและขั้นตอนนี้สำคัญครูแดงใช้หมูสามชั้นนะ ใครจะใช้หมูสันคอจะใช้พวกหมูนุ่มๆได้เลยวันนี้จะทำให้ดูเป็นหมูสามชั้น หมูสามชั้นเนี่ยเขาจะมีความอร่อยนะคะ ในการทำเนี่ยเราจะใช้เนื้อใช้ไก่พวกสะอก อกไก่อะไรแบบนี้ได้นะคะ เราก็ต้องทำให้อร่อยไอตัวหมูตัวเนื้อที่เราจะเป็นส่วนประกอบเนี่ย จะไม่ใช้ธรรมดานะคะ อันนี้หมูสามชั้นเนี่ยครูแดงก็ต้องเอามาผัดก่อนทำให้สุกหมดทุกอย่างเลยนะคะ เอามาผัดโดยการ ผัดกับ เนี่ยเป็นน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ ก็ผัดไป ให้เขาหอมก่อน เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสไม่ต้องเข้มนักนะคะ วันนี้ครูแดงไม่ได้มีสูตรให้นะคะ ก็ดูว่า อย่างหมู2 ขีดตัวนี้เนี่ย ก็ใส่พอให้เขา ไม่เข้มนักนะคะอันนี้ครูแดงใส่น้ำไปเพื่อให้เกิดความนุ่มนะคะ ใส่น้ำ2 รอบเลย จะต้องเคี่ยวไปก่อน ถ้าเราทำขายแล้วก็ทำเยอะๆทำหมูเข้าไว้ทำ กุนเชียงทำเนื้อทำไก่แม้แต่กุ้งอะไรเนี้ยเราก็ทำสุกไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วเรามาปรุงเนี่ยครูแดงชอบใช้ ซอสฝาเขียวนี่นะคะ ใส่ไปนิดหน่อยแถวนี้นะคะ ถ้าใครเคยทำอาหารก็พอจะรู้เนาะ ว่า ใส่ไปนิดนึงประมาณสัก1 ช้อนชาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใส่ไป2 อย่างแล้วนะคะ ซอสฝาเขียวกับน้ำมันหอย ให้มีกลิ่นฉุนๆใส่พริกไทยขาว แล้วก็ต้องใส่ น้ำตาลนิดนึงนะคะ ครูแดงใส่ไป1 ช้อนเท่านี้กับหมู2 ขีดนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เคี่ยวเข้าไป ถ้าอยากให้สีเข้มอีกนิดนึง ก็ใช้ซีอิ๊วดำหวานได้นะคะ ใส่ไปสักหยดสองหยด ถ้าหมูจะให้นุ่มเนี่ยต้องใส่น้ำอีก แล้วก็เคี่ยวไปด้วยไฟอ่อนๆ จะทำให้หมูนุ่ม เพราะเสน่ห์ของขนมอันเนี้ย ไอของอาหารอันเนี้ย จะอร่อยตรงหมูนะคะ ใส่แค่ชิ้นสองชิ้นก็คืออร่อยแล้ว นี่ก็เคี่ยวไป นี่เรามาดูกุนเชียง วันนี้กุนเชียงครูแดงใช้กุนเชียงปลานะคะ เพราะว่าที่บ้านทานประเภทปลา ใครใช้กุนเชียงหมูที่ราคา ไม่พอแพงก็ได้นะคะ ถ้าเราทำขาย ก็หั่นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปทอด นี่หมู ก็ต้องทำให้นุ่มนะคะ ยังไม่นุ่มพอครูแดงใส่น้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ปิดฝาเคี่ยวไป อ้าว นี่ได้แล้ว เนี่ยนุ่มแล้ว สีสวย เราก็เอามาพักเข้าไว้ ส่วนน้ำของเขาเนี่ยจะอร่อยนะคะ น้ำด้านล่าง เดี๋ยวเราจะ ใช้ กุนเชียง ทำต่อเลย นี่เอากุนเชียงของเราใส่ไป กุนเชียงนะปกติจะทอดด้วยน้ำก็พอแล้วนะคะ เนี่ยคลุกก่อนเราต้องการความหอม ของตัว น้ำของหมู เราคลุกไปก่อน เราจะทอดด้วยน้ำนะคะ กุนเชียงทอดด้วยน้ำเนี่ย ก็จะสุกแล้วก็จะ ไม่ไหม้นะคะ เพราะว่าในส่วนของกุนเชียงมีมันเยอะอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่น้ำมันเลยนะคะ พอแห้งปุ๊บสุกใช้ได้เลย ไม่ว่าจะทำเยอะแค่ไหนนะคะ ทอดด้วยน้ำเนี่ย จะทำให้น้ำมันในกุนเชียงออกมา แล้วก็เขาก็จะสุกแบบไม่ไหม้ นี่สุกแล้วโดยไม่ต้องใส่น้ำมันเลยนะคะ มีกลิ่นหอมจากหมูตัวหมู สามชั้นที่เราเคี่ยวด้วย อันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวต้องไปล้างกระทะก่อนนะคะ หอมเลย นี่ส่วนประกอบอร่อยละ เสร็จแล้วเรามาผัดตัว ข้าวกันละ แดงใช้เนยสดนะคะ ก็จะมีความหอม เพราะว่าข้าวประเภทนี้จะต้องมีลักษณะพิเศษ คือมันต้องอร่อยกว่าข้าวผัดทั่วไป มีใส่หอม ใช้หอมหัวใหญ่นะคะแดงใช้หอมแดง หอมแดงหัวใหญ่ เอาผัดไปให้สุกกับเนยนะคะ แต่ไม่อยากให้ใช้ มาการีนนะคะ มันเป็นน้ำมันไม่ดี ถ้าใช้ก็ใช้เนยสดเลย หรือไม่ก็ใช้น้ำมัน พวกน้ำมันข้าว เนี่ยเสร็จแล้วพอหอมสุกดีแล้วก็ใส่ ตัว ผักที่เนี่ยคุณแดงซื้อมาจากแมคโคร อันนี้เขามี เป็นพวกแครอทเป็นเม็ดถั่วลันเตา แต่ไอตัว สีเหลืองๆนั้นซื้อมาต่างหากนะคะ อันนี้ ป้องกันอัลไซเมอร์เนาะ แล้วก็ผัดไป เม็ดแปะก๊วยนะคะ ครูแดงลืมชื่อ เม็ดแปะก๊วยก็ราคาไม่แพงเราใส่นิดหน่อย ก็ได้นะคะ ถ้ามันไม่พอ เหยาะน้ำมันไปหน่อยแต่ไม่ต้องมากนะคะเนี่ยครูแดงใส่มากไป พอไปผัดอีกทีดูมันจะเยิ้มเยิ้มน้ำมันเยอะไปนะคะ ก็ปรับดูกัน เสร็จแล้วเราใส่ข้าวของเรา ข้าวเนี่ยต้องเอามาผึ่งให้เขาเย็นก่อนนะคะ เพื่อให้เม็ดเขาเนี่ยสวย ข้าวก็ไม่ต้องหุงแฉะนัก หุงให้เขาสวยๆ ใส่ข้าวเหนียวไว้สักหน่อย ในฟิกนะคะ เป็นข้าว ครูแดงทานข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะ ถ้าใครจะทำขายก็ใช้ข้าวอันนี้ได้เลย ไรซ์เบอร์รี่ผสมข้าวขาว สักอัตราส่วน ข้าวขาว3 ไรซ์เบอร์รี่1แบบนี้ค่ะ สีก็จะได้แบบนี้ ใส่ข้าวเหนียวไปสักกระมือ2กระมือ การปรุงรสเนี่ยครูแดงก็ใช้ ซอสฝาเขียวน้ำมันหอย นะคะ แล้วก็น้ำตาล เนี่ยน้ำตาลครูแดงใส่ไป2ช้อนชา เท่านี้เองนะคะ ไม่ใส่อื่นๆเลย พวกผงชูรสเนี่ยก็จะไม่ใส่ ก็ใส่พริกไทย ใส่พวกผงปรุงรสอะไรเข้าไปเนี่ยทำให้รสมัน ไม่เด่นนะคะทำให้ แดงไม่ชอบใช้เลย นี่แล้วเราก็ผัดไป น่าทานแล้วนะคะ การทำวิธีนี้จะดีตรงที่ว่าเราสามารถจะผัดได้ทีเยอะๆ แล้วก็ห่อเข้าไว้ ถ้าเราไปขายเนี่ยเราก็เตรียมห่อเข้าไว้แล้วเราก็ไปนึ่งที่หน้างานนะคะ จะซึ้งใหญ่ๆ นึ่งทีมันได้เยอะ ออกมาร้อนๆ ขายร้อนๆ อร่อยมากเลยนะคะ แต่ถ้าเราทำแบบ ของต่างๆ พวกผักพวกอะไรไม่สุกเนี่ย ในกระบวนการนึ่งจะใช้เวลานาน นี่เสร็จแล้ว นะเดี๋ยวพวกกุนเชียงเนี่ย เราก็ต้องใส่ไปในเนื้อข้าวบ้างนะคะ แล้วก็เอาไว้ด้านนอก ไว้สำหรับ ก้นกระทง อันนี้เยอะ คุณแดงใส่เยอะไป มีเยอะก็ใช้เยอะนะคะ จริงๆแล้วต้นทุนไม่พอแพง ทำทานเองก็ใส่ไปได้ เยอะๆนะคะ แต่ทำขายต้องคำนวณต้นทุนหน่อย แต่ได้กำไรนะคะ คุณแดงดูแล้วเนี่ย อันนี้ได้ต้อง 8-9 ห่อนะคะ ขายห่อละ 40 เนาะได้ สมัยนี้ นี่เสร็จแล้ว นี่เป็นข้าวผัดที่อร่อยเลยนะคะ เรามาดูกัน เราใช้ใบตองขนาด 1 ฟุตนะคะ ความกว้าง 1 ฟุต หรือจะเล็กกว่านั้นหน่อยก็ได้ วางเทินกันแบบขวางนะคะ แล้วก็พับครึ่ง แล้วก็ทำเหมือนเป็นกรวย อันนี้จะทำให้เขามีความแหลมนะคะ แล้วก็ใช้ไม้กลัด กลัดด้านนอก กลัดด้านนอก นี่ แล้วเราก็ดุน การดุนก้นให้ดุนทางด้านที่อ่อนๆนะคะ เนี่ยดุนมันก็จะแตกบางทีก็จะแตกก็ไม่เป็นไร ดุนเพื่อว่าให้เขาสวยด้วย แล้วก็ ในการตั้งที่เราจะใส่ ข้าวนะคะ เขาก็จะดู จะเรียบร้อยอ่ะ จะพอดีอ่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะคะ ใครจะไปห่อแหลมๆก็ได้ เนี่ยแดงใช้ตั้งได้เลย เสร็จแล้วส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เราตัดออกนะคะ เอาหมูของเราใส่ไปชิ้นหนึ่ง กุนเชียง2ชิ้น พอหั่นไปปุ๊บมันก็จะลอยอยู่ด้านหน้าเลย แล้วก็ใส่ข้าวของเราไป 1 ทัพพีกว่าๆนะคะ เนี่ยที่เห็นมีใบเตยนะคะ คุณแดงก็ใส่เทิร์นบนไปบางทีก็ลืมนะคะ นี่อันนี้ลืมแล้ว นะ เป็นบางห่อที่ใส่เนาะ พับไป พับเหมือนการห่อขนมเทียนนะคะ นี่แล้วเรามือเราก็ซ้อนไปข้างในได้ ขยับมา ขยับให้ ตัวข้าวเขาลงมาล่างแล้วมือเราซ้อนไปแบบนี้ แล้วก็ใช้ไม้กลัดกลัดเลย ใช้วัสดุธรรมชาตินะคะ แทงขึ้นมาให้เขาได้ครบ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ติดดีก็เอาอีกกลัดนึงแทงด้านข้างเนี่ย นี่ได้แล้ว นี่สวยไหมคะ เดี๋ยวจะมีความสูงแล้วก็มีความสวยของใบตองเนาะ เราก็ทำแบบนี้ เนี่ยใช้ใบตองสองชั้นนี้ห่อดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขวางกันนะคะ ถ้าตามกันแล้วเขาก็จะ ฉีกได้ง่าย แล้วเราก็ ทำเป็นกรวย ให้ทับกันประมาณนี้นะคะ ถ้าเราจะขยับกรวยไปริมนิดหนึ่งก็ได้ เพราะว่าช่วงที่เราพับ ใบตอง ครั้งสุดท้ายจะได้เกยกันดีๆนะคะ เอาอันนี้ครูแดงใส่ ตัว นี้ไปข้างในนะคะ ที่จริงต้องใส่ข้างนอก แล้วก็พับ ในส่วนของ ตัวนี้ให้ ดุลเข้าไป ก็เรียกว่า ดุลใบตองนะคะ ใส่หมูไป นี่ครูแดงใส่2ชิ้นเลย ใส่ชิ้นเดียวก็พอนะคะ ใส่กุนเชียง ตอนลูกค้ามาซื้อเนี่ย บางครั้งเขาก็จะทานเลย เราก็ ตัดให้เขา ถ้าเขาไปทานบ้านก็ ไม่ต้องนะคะ ให้เขาไปตัดเอง แช่ตู้เย็นได้นะคะ ครูแดงแช่ตู้เย็นเขาไว้1คืน แล้วก็เอามานึ่ง ก็อยู่ได้สบายมากเลย นี่พับเข้ามาห่อเหมือนขนมเทียนนะคะ จับ ต้องหาไม้กัดที่ นั่นหน่อยนะคะ หรือไม่งั้นใช้ ไม้จิ้มฟันได้ นี่เสร็จแล้วไม่ยากเลยนะคะ ไม่ยากเลย เสร็จแล้วเราจะเอาไปนึ่งกันนี่เหลือ นะคะ เด็ก9ห่อเลย ถ้าขาย40ก็ได้เยอะอยู่นะคะ ทุนเราก็ไม่พอมาก ก็จะไปเป็นพวกเนื้อบ้างไก่บ้าง ให้มีหลายๆตัวนะคะ ในตัวเนื้อสัตว์ บางคนไม่ทานไข่ ไม่ทานไก่ ไม่ทานเนื้ออะไรเนี่ย เราก็มีหมู มีกุ้งก็ได้เลย ใช้กระบวนการทำเหมือนกันนะคะ เอาไปนึ่งใช้เวลา 20 นาที ทุกอย่างเราสุกแล้ว นึ่งให้เขาเข้ากันแล้วให้หอมแค่นั้นเอง นี่มาดูกันเห็นไหมคะ พอตัดแล้วนี่ ส่วนที่เราไว้ข้างบนเนี่ย ลงไปข้างล่างกระทงเขาจะมาอยู่ข้างบน ตัวแปะก๊วยเนี่ยมันจะเหนียวเหนียวหนึกหนึกอร่อยมากเลยนะคะ เม็ดถั่วลันเตาแล้วก็พวกแครอทเนี่ยเราซื้อได้จากพวกร้านแมคโครเนาะ ถุงหนึ่งก็ใช้ได้เยอะนะคะ ไม่แพง นี่รู้จักครูแดงเป็นครูที่ออกมาแบ่งปันสูตรนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ